โรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด ตั้งอยู่เลขที่ แปด หมู่ หนึ่ง ตำบลนาทราย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบแปด คน โดยมีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน ห้าสิบห้า คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน เจ็ดสิบสาม คน บริหารงานโดย นางสาวรัตดาวรรณ พานาดา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด ได้เปิดทำการเรียนการสอน เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่นี้ทั่วประเทศมีความรุนแรงอยู่ในหลายพื้นที่ ทางจังหวัดอุดรธานีได้มีนโยบายให้โรงเรียนในจังหวัดอุดรธานีทุกสังกัด งดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ใช้การเรียนการสอนแบบอื่นที่สพท.กำหนด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม โดยนายประสิทธิ์ชัยวงศ์ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ได้มอบนโยบายในการดำเนินการตามมาตรการป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้านการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ได้แก่ ออนไลน์ ออนดีมานด์ ออนแอร์ ออนแฮนด์ โดยเลือกรูปแบบให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน และชุมชนในเขตบริการ โรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด ได้ปฏิบัติตามมาตรการหลัก ดี เอ็ม เอช ที อาร์ ซี หก ประการได้แก่ คัดกรองวัดไข้ ใส่หน้ากาก ล้างมือ เว้นระยะห่าง ทำความสะอาด และลดการแออัด จากการสำรวจความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนโรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด พบความพร้อมของนักเรียนดังนี้ หนึ่ง มีความพร้อมในการเรียนแบบออนไลน์จำนวน หนึ่งร้อย คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า สอง มีความพร้อมในการเรียนแบบออนดีมานด์จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหกห้า สาม มีความพร้อมในการเรียนแบบออนแฮนด์จำนวน สองร้อยห้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด ได้จัดการเรียนการสอน สาม รูปแบบ รูปแบบที่ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ คือการจัดการเรียนการสอนแบบถ่ายทอดสด ครูนักเรียนโต้ตอบกันได้ขณะเรียน การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เป็นการจัดการเรียนการสอนผ่านอินเทอร์เน็ต ไลน์ เฟซบุ๊ก Google Classroom Google Meet Zoom เป็นต้น โดยนักเรียนจะต้องมีความพร้อมด้านอุปกรณ์ และเครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ต
อันนี้เขาเรียกทักษะอะไรครับนักเรียน เห็นไหม การขว้างลูกนะครับ เป็นอีกทักษะหนึ่งที่นำมาประยุกต์ใช้ในหลายชนิดกีฬา ดู ดูนะครับ การทักษะการนอนตีนะครับ ดูเขายังใช้มือได้ปกตินะครับ ถึงจะล้ม
รูปแบบที่ สอง การจัดการเรียนการสอนแบบออนดีมานด์ การจัดการเรียนการสอนผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต นักเรียนเรียนด้วยตนเอง กำกับเวลาด้วยตัวเอง การจัดการเรียนการสอนแบบออนดีมานด์เป็นการจัดการเรียนรู้ผ่านเว็บไซต์ต่างๆ เช่น YouTube ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ไอ ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ผู้เรียนสามารถรับชมซ้ำและย้อนหลังได้ทุกที่ทุกเวลา แต่ต้องอยู่ในกรอบและเวลาที่ครูผู้สอนกำหนดให้ เพื่อเป็นการประเมินผลการเรียนต่อไป
Evening. Good evening.
Hello everyone, my name is Jinya Salima. You can call me ไข่มุก I am nine years old.
ก อี จี จอ อี จี ดอ อี ดี ตอ อี ตี บอ อี บี ปออีปรี ออีอี
Hello everyone, my name is Napasorn Tharasan. I was born on June twenty-fifth, two thousand seven. My phone number is zero nine six zero seven zero five five eight five. I study at Nasai Namrod School. I like English. I like dog. I like red. I like badminton. I like to study on site. Thank you.
Hello everyone, my name is Hathai Chanok Srichaimun. I was born on April eleventh, two thousand six. My phone number is oh nine three four eight oh eight two oh two. I study at Nasai Namrod School. I like English. I like dog. I like green. I like football. I like to study on site. Thank you for your attention.
รูปแบบที่ สาม การจัดการเรียนการสอนแบบ on hand การจัดการเรียนการสอนด้วยการรับ ส่งเอกสาร ใบงาน นักเรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง มีผู้ปกครองคอยดูแล การจัดการเรียนการสอนแบบ on hand เป็นการจัดการเรียนการสอน โดยการนำหนังสือเรียน แบบฝึกหัด ใบงาน และสื่อการเรียนรู้ต่างๆ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ที่บ้าน โดยมีผู้ปกครองคอยช่วยเหลือดูแล ซึ่งการจัดการเรียนการสอนแบบนี้ เหมาะสำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อม ด้านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน เป็นต้น โรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด ขอให้คณะครู บุคลากร นักเรียน ตลอดจนผู้ปกครอง ดูแลตนเอง ตามมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ สบค เพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยการสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ และรักษาระยะห่าง และทางโรงเรียนขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน สามารถผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปได้โดยเร็ว ขอบคุณค่ะ